โอ้ยแต่งซะเต็มยศเลยเนาะแม่เนาะมาหาหมอเนี่ยโอ้ ตายตัวยังไม่ค่อยจะรอดเลยกระเป๋าก็กระพายมาอีก
ขอเชิญซักประวัติด้านหน้านะคะ คุณเชี่ยงอ่อนละไม คุณสายเย็นจากไผ่คอนบุรีค่ะ เชิญซักประวัติด้านหน้าค่ะ
การรักและดูแลใส่ใจ ผู้สูงอายุการกินอยู่ รักษาหยุดยา ถึงเวลาป้าป้าก็ต้องพามาหาหมอ มาเอายาที่ต้องกินประจำทุกวันนะ วันหนึ่งไม่ใช่วันละโรควันละหลายโรคเลย ถ้ามาโรงพยาบาลต้องทำใจไว้เลยว่าต้องหนึ่งวัน ต้องทำใจร่มๆเย็นๆน่ะ เนี่ย ไม่ใหญ่ก็เต็มยศเด้อวันนี้กว่าจะออกได้ โอ้ตั้งแต่เส้นผมจะลดปลายเท้าเลยดิ โอ้ อ๋อตรงนี้
สวัสดีเนาะจ้ะพี่น้องปองปายสุผู้สุคน
คุณวรรณายุ่งหินค่ะ
มื้อนี้ก็เพาะอัน
เชิญซักประวัติด้านหน้านะคะ คุณทองใบน้อยเกษมค่ะ
พาอัน
เชิญซักประวัติด้านหน้าค่ะ
แม่ แม่ใหญ่เลามาโรงบาลจ้ะหมอนัดมาเอายา โอ้นะปกติคนจะเต็มกว่านี้เด้อจ้ะแต่ว่าอั่น หลังจากที่มีไข้โควิดนี่คนก็ลด ลงหลายปกติจะเต็มหนึ่ง นี่ก็อยู่ห่างกันหลาย เขาให้นั่งห่างกันคนละเมตร เก้าอี้ก็อันห่างกันคน ห่างเว้น เว้นอัน นั่งคน นั่งโต๊ะหนึ่งแล้วก็เว้นโต๊ะหนึ่งแล้วก็จังนั่งได้โต๊ะที่สามโต๊ะที่สามอะนะ อันเขาว่าเว้นระยะห่างเขาว่าสิใส่หน้ากากพุ่นนะ ป้าเราก็นั่งอยู่พูนไกลๆพุ่นพี่น้องเอ้ยพุ่นพุ่นเห็นเราอยู่หรอกเราโตใหญ่กว่าหมู่ แล้วก็แม่ใหญ่ เพิ่นก็นั่งอยู่โต๊ะเอ่ออยู่รถเข็นจ้ะ มาเอายาโรงพยาบาลหมอเพิ่นนัด คนสูงอายุก็จั่งซี้ล่ะจ้ะ ก็ต้องดูแลเอาใจใส่แหน่การเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าเวลาหมอนัดก็ต้องมา มาให้ตรงตามเวลาหมอนัดเด้อจ้ะ แล้วก็ การกินอยู่ก็คือการการออกกำลังกายก็คือการผู้สูงอายุเพิ่นก็บอกว่า เอ่อหมอจะแนะนำดื่มน้ำเยอะๆออกกำลังกายพักผ่อน ให้เพียงพอ ก็คือ ก็คืออันถ้าเราดูแลเพิ่นดี เพิ่นก็อั่นสิอายุเพิ่นก็สิอยู่นำเรา ได้อีกไปนานพี่น้อง ผู้สูงอายุก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะก็ดูแลเอาใจใส่ ก็คือ อันทุกคนก็อาจจะมีพ่อมีแม่ปู่ย่าตายายเนาะจ้ะเนาะมีคนที่เรารัก เราก็ต้องดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษจักหน่อยแหน่ ตอนเราก็เบิ่งแยงได้ก็ตอนซามเพิ่นอั่นอยู่นำเรานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ถ้าจากกันไปแล้วก็มาคิดโอ้อาวทีหลังมันก็บ่แม่น เบิ่งแยงกันตอนอยู่ตอนเป็นนี่ล่ะพี่น้องบ่ว่าไผคนที่เรารักทุกคน พี่น้องก็จะคือกันเนาะจ้ะ อันนี้ก็อยู่ในเขตบริเวณโรงพยาบาลเนาะจ้ะ ก็โล่งๆอยู่ดอกจ้ะ
คุณทองใบน้อยเกษมคุณ ทัศนัยแสงไพศาลค่ะเชิญซักประวัติด้านหน้านะคะ
เจ้าของก็ออกมา อยู่ข้างนอกห่างคนนี่ล่ะ
ท่านที่เจาะเลือดตอนนี้ผลเลือดยังไม่ออกนะคะถ้าผลเลือดออกจะรีบมา
ในสถานที่ราชการเพิ่น
ตอนนี้ยังไม่มี
เพิ่นก็อาจสิอั่น ยกเว้นแน่นอนจ้ะแต่ว่ามื้อนี้ก็คือ บ่ได้อิหยังมากมายก็ขออนุญาต เพื่อว่า ให้รู้ให้เห็นว่าเออมื้อนี้พา แม่ใหญ่เพิ่นมา หาหมอจ้ะมาเอายา ก็บ่ได้เจตนาที่ว่าสิถ่ายเอาไปเฮ็ดอิหยังดอกจ้ะ ต้นไม้ใหญ่ก็มี ในโรงพยาบาลเพิ่น มีต้นไม้ใหญ่หลายอยู่เพื่อได้เป็นร่ม ในความร่มรื่นมาฝากพี่น้องจ้ะ อ่า ตอนนี้ก็หมอตรวจแล้ว รับยาแล้ว กระเป๋าแดง <laughs> กำลังจะกลับ
เดินไปได้
ยังไม่ได้กินข้าวกันเลยพี่น้อง
นี่
แม่ใหญ่เหนื่อยไหมน้อจ้ะ
เหนื่อยเหนื่อย ติดข้าว
อาการของคุณป้าเป็นยังไงคะตอนนี้
หิวเข่ารู้สึกหิวเข่า
มันจะเที่ยงมันจะบ่ายแล้ว
เออ
คุณยายล่ะคะ <laughs> คุณยายล่ะคะเป็นไงบ้าง พี่น้องเอ้ยมือใด
เดินลงก่อนนี่เนี่ย
มือใดบ่มีแดด พอพอแดดเปรียงๆ <laughs> ก็ว่าแม่นธรรมชาติของป่าป่าเด้อพี่น้องเอ้ย
เดินลงไปก่อนดีพามันเดินไปอยู่ที่นู่น
เออ
โอ้
เดี๋ยว
ค่อยๆก้าว ระวังหงายเงือบจ้าล่ะเจ้า
เอาย่างไป
อ่า
ย่างไป
นี่
ย่างไป
ดูแลใส่ใจ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ดูนอนพามาโรงพยาบาลด้วยนั่งดูนอนดูไม่พอเดี๋ยวต้องทำกับข้าวกับน้ำ
โอ้ยพี่น้อง
เสื้อผ้าพามาหาหมอเดี๋ยวการดูแลใส่ใจ
โอ้ยหลายอย่างหลายแนวพี่น้องเลย เมื่อนี้เมื่อนี้
นี่
ถ้าถึงรางวัลที่หนึ่งถึงจะคุ้มพี่น้อง
อืม เดี๋ยวอ่า
ระวังระวังระวัง
แค่นี้ก็ลงก่อนนั่งงานแล้วมา
ระวังพากัน ระวังพากันกินคุลุบคุลุบเด้อเดี๋ยวจะไปเอารถมาหับเด้อ
ได้จักนาทีอ่ะ นี่ก็ นั่งรอรถจ้ะ นั่งรอรถ ถ้ากระเป๋ามีสีเดียวก็เสื้อผ้าแกก็คือจะเดินยังเดินไม่ไหวเลยเดี๋ยวนี้แกยังต้องห่วงกระเป๋าแค่เดียว เอาไว้ใส่แคชชู่ใส่นู่นนี่นั่น นี่ก็เป็นอีกมุมภาพหนึ่งของกิจวัตรประจำวัน เรียวแต่หมอนัดปกติไม่เป็นไรมากกับสามเดือนเอายาไปกินกินยาทุกวัน ป้าก็เก็บ ภาพมาฝากเนาะจ้ะ แม่ป้า แกจะพิถีพิถันเสื้อผ้าหน้าผมจักนิดเด้อจ้ะจะไม่เหมือนป้า แม่ จ้ะ
ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วก็มากินก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ย
ของใครไหน ของนางของนางนี่น้ำ
ร้านนี้เขาเฮ็ดแซ่บพี่น้องมากินน้ำกัน เดี๋ยวพันเดี๋ยวปรุงพันเดี๋ยวปรุง โน่นนิดนี่หน่อย ส้ม รสชาติอยู่กับผู้มักเด้อพี่น้อง อืม มันต้องเอาสีสัน แดดร้อนๆจังซี่ เผ็ดๆนัวๆแน่ ว้าย ยังบ่เศร้าฮ้อนใน เยาะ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  แม่จ๋าไม่ปรุงบ่ไม่ได้ปรุงบ่แม่ โอ้นัวแล้วแซ่บแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า กินมากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆ ร้านนี้ เพิ่นให้นั่งห่างกันอยู่เด้ โตไผโตมันตาแล้วก็อยู่พูนนั่งกินอยู่หมองพูน ป้าเราได้ยังกิน โอ้บ่ทันได้ <laughs> พ่อค้า <laughs> ลูกค้าหิวตาลายเด้เบิ่งของเราอ่าโถเป็นตะกินเป็นแซ่บพิเศษพิเศษร้านนี้แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยมากินเด้อพุ่นนะ พุ่นนะ นี่ มาเธอใดก็บ่เคย
ได้ยังเจ้า
มีโฟ
เย็นตาโฟ
บะหมี่โฟเย็นตาโฟบ่
อันนี้เย็นตาโฟ
นี่ล่ะแซ่บๆเด้อร้านนี้มากินเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะข้าวเช้าข้าวเที่ยง
โอ้เห็นแล้วอุ่นใจ
เห็นอุ่นอุ่นใจ
เห็นแล้วอุ่นใจ
เห็นแล้วสั่นบอกบอกแบกแบกเขา บ่เคยได้นั่งกินนักเทื่อตั้งแต่มานี่โอ้มาตามมื้อนี้ล่ะ
โอ้ยช่วงโควิดเพิ่นบ่ให้นั่ง
โอ้ ช่วงโควิด
มาเด้อมาเด้อ
อันนี้ของป่าเราเด้อ บ่หลายดอกมันมีสองก้อนแค่นี้ มาแต่โรงพยาบาลหิวหอดกันหลายจนเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยเขาจะกินข้าวเช้าข้าวเที่ยง อันนี้ก็ นี่ เส้นเล็กน้ำใส มากินน้ำกันเด้อจ้ะ แซ่บๆจะกินเหลือบ่ฮึ <laughs> อร่อยไหมจ๊ะแม่ เออวันนี้แม่ใหญ่แต่งตัวสวยงามเด้มาโรงพยาบาลนี่ อืม กินเยอะๆแม่จะได้แข็งแรงกินเยอะๆ มากินน้ำกันเด้อจ้ะ เหลือไว้แต่ความว่างเปล่า พัด หายแวบไปกับตา